คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยเมื่อวานออก 3 7 5 8 8 3 7 5 8 8 เลขเด่นของเรามาในที่เลข 7 นะครับ ตัววิ่งตัวรูด เข้าเลข 3 หลักร้อย เลขวิ่งเราก็ถือว่าเข้านะครับ สูตรที่ 1 เข้าเลข 7 เข้าคู่โต๊ด 7 3 สูตรที่ 2 พลาดไปนะครับ สูตรที่ 3 มาเลข 3 เราจับคู่พลาดไป เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณนะครับ เพราะว่าเลขวิ่งของเราก็ยังมา เลข 7 ก็ยังมา มาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ เลขออก 3 7 5 8 8 3 7 5 8 8 เข้าที่เลข 7 นะครับ เอามาดูวิธีคำนวณ สูตรมีอยู่ว่า 10 บนบวก 10 ล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวก 4 คงที่นะครับ 10 บนคือเลข 7 10 ล่างคือเลข 8 2 ตำแหน่งนี้นะครับ 7 บวก 8 ได้ 15 ใส่เลข5 5บวก4คงที่5เอาไปบวก4คงที่นะครับ ได้เลข9เพราะฉะนั้น หวยฮานอยวันที่14มีนาได้เลขเด่น เลข5และเลข9นะครับ ฮานอยวันที่14มีนา66ได้เลขเด่นเลข5และเลข9สูตรที่2จะมี เลข4เลข7สูตรที่3จะมี เลข2และเลข3นะครับ แอดจะฟันสูตรแรกให้เหมือนเดิม จับชุดก็จะมี5 4 5 7 5 2 5 3 9 4 9 7 9 2 9 3แอดจะฟันให้4คู่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ คือ2สูตรนี้ที่เด่น สูตรนี้ก็ คือสูตรตัวกันเลข2กับเลข3แต่ก็ไม่แน่ ซื้อกันไว้ ใครจะดูหวยไทยช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอ นี่คือช่องหวยไทย เข้าไปกด ติดตามได้เลย ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ ช่องนี้จะลงหวยดาวโจนส์ปกติ กับหวยไทยให้นะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย